สวัสดีค่ะ แพมศิริน ศรีอทัยกุลค่ะ ตอนนี้อายุ 18 ศึกษาอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีภาคอินเตอร์ค่ะ งานอดิเรกของแพมคือการร้องเพลงค่ะ แพมชอบร้องเพลงมากเลยค่ะ จนได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับทางช่อง 3 ด้วยค่ะ เคยฟังกันหรือเปล่าคะ เธอคงนึกสงสัยใช่ไหม ทำไมฉันถึงดูไม่อยากใกล้เธอ แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งแพมต้องไปร้องเพลงตามงานของครอบครัวบ่อยๆ จึงต้องแต่งหน้าบ่อยเหมือนกันค่ะ พอแต่งหน้าบ่อย ผิวแพมก็เริ่มล้าจนพี่ๆ เพื่อนๆที่มหาลัยทักแพมหมดเลยว่าทำไมหน้าตาดูไม่สดใสเอาซะเลย เพราะแพมบำรุงด้วยแค่โลชั่นอย่างเดียวค่ะ จึงเอาไม่อยู่ แต่ดีนะคะที่เพื่อนๆแนะนำเคล็ดลับมาให้ นี่เลยค่ะ Shiseido's Ultimune ที่เป็นสุดยอด booster ช่วยทำให้โลชั่นของแพมมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น หลังใช้เหรอคะ แพมรู้สึกสดชื่นและสดใสยังบอกไม่ถูกเลยค่ะ แล้วยิ่ง Ultimune ตัวนี้เหมาะสำหรับสาวเอเชียโดยเฉพาะ แพมก็ยิ่งมั่นใจว่าแพมคงใช้อีกนานเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เคล็ดลับของแพม ขวดเดียวอยู่ นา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